คือเดิมเนี่ยผมใช้น้ำมันมาหลายยี่ห้อนะครับใช้ทั้งหมดทุกยี่ห้อในประเทศไทย คือความเชื่อมั่นของลูกค้านี่ของผมหนึ่งเดือนนี่ผมต้องได้สองร้อยกว่าคันทุกเดือนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถตู้เป็นฝีมืออาชีพพวกนี้เขาจะรู้เรื่องน้ำมันดีเขาก็ใช้ตัวนี้ตลอดครับบางคันที่ถ่ายกับผมนี่ล้านกว่ากิโลเกือบสิบคันแล้วครับเครื่องยังอยู่ในสภาพที่ดีไม่กินน้ำมันเครื่อง พอใช้แพลทินัมแล้วนี่ทดลองให้ลูกค้าใช้ลูกค้ารู้สึก happy กับตัวนี้ก็เลยใช้มาตลอด อยู่เส้นบางบอนห้าครับตรงข้ามกับโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศหนองแขมเปิดทุกวันครับ ก็ในส่วนของบริษัท Continum Pit นี่ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของ S-Oil จากประเทศเกาหลีซื้อขายกับ Continum Pit ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็บริการดี นะครับน้ำมันจะบรรจุและ packing จากเกาหลีมาเลยครับตรงนี้ก็คือสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ